ไปไหนทีเจไปไหนครับ ทีเจจะไปไหนครับ ไปไหนครับ ทำอะไรครับ ลูกทำอะไรครับ
ทำไมคะ
ทำอะไรครับ
อืออืออือ
อ่ะเอออ่ะเออเออ เอาใครก็อือไปสิ แต่อือใครก็อือไปสิ ไปดูที่นกมากิน หนอนหรือยัง นกกินหนอนหน้าบ้านหรือยัง
ไปไปลูกไปลูก
บ้านพังแล้ว
เออเลิกก้นแล้ว
อือจริงว่าได้กินเหรอ
คาดว่า
อือก็ต้องยืนแช่นานกว่านี้ไหมครับ พี่เจ ยืนต่ออะไรครับ ต่อบ้านอะไรครับ ต่อบ้านให้ใคร ต่อบ้านให้ใครอยู่ ต่อบ้านให้ใครอยู่ ไหนบ๊ายบายบ๊ายบายคุณพ่อหน่อยสิ บ๊ายบายกล้องหน่อยสิบ๊ายบายกล้องสิ พี่เจครับบ๊ายบายกล้องสิ บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายกล้องสิ ว้า